สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Starseed Asnia Trigger นะครับ เกมแนว Idle RPG นะครับ ของค่าย คอม ทู อาร์ นะครับ ตอนนี้อยู่ใน store เกาหลีนะครับ ก็มาลองเล่นไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมี plan นะครับที่จะเปิดใน Global นะครับ หรือว่าลง store ไทยด้วยเนี่ย ในช่วงปีนี้นะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะไปลุยบอสของแต่ละ chapter กันนะครับ อ่ะตามปกติเนี่ย พอเราเล่น chapter หนึ่งนะ ด่านสุดท้ายนะครับ มันจะมีพวกบอส chapter อยู่นะครับ อ่ะแล้วก็ตอนหลังเนี่ย มันจะมารวมนะครับเป็น Special โอ พี ตรงนี้นะครับ ให้เราตีบอสแต่ละ chapter ได้ด้วยนะครับ เพื่อจะเอาเพชรแล้วก็เศษชิ้นส่วนนะครับ ระดับ เอส เอส อาร์ นะ ซึ่งตรงนี้ไปแลกเป็นตัวละครได้นะครับ แต่รู้สึกว่าเราต้องลงจนถึงเกือบไม่รู้ว่ากี่ step นะ ถึงจะได้นะครับ แล้วก็มีพวกขอบมีอะไรพวกนี้ด้วยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการหาเพชรฟรีอันหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นบอสของ chapter หนึ่งนะ ชื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวดูชื่อแป๊บหนึ่ง รู้แต่ว่ามัน Mark ทู อ่ะก็ตัวนี้มันคือหุ่นแมลงสาบนะครับ <laughs> เราจะเรียกมันว่าอะไรดี เดี๋ยวขอส่องชื่อมันก่อน มันชื่อคาซันดรานะครับโหแต่หน้าแกไม่คาซันดราเลยว่ะ คาซันดรา Mark ทู นะครับ อ่ะส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นบอสของ chapter สองนะครับ ตัวนี้ชื่อว่ากันเลียสนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวเขาควายนี่เป็นบอส chapter สามนะครับ อ่ะมันก็คือไดโอเมก้านะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นบอสขวานนะครับ chapter สี่ นูนเอ็กนะครับ แล้วก็บอสควีนนะครับ ตัวนี้ชื่อควีนอ่าบอสควีนจะเป็นบอส chapter ห้านะครับ แล้วก็จริงๆแล้วมันยังมีบอสอีกหลาย chapter นะ แต่ผมยังลุยไปไม่ไหวนะครับ พลังยังไม่พอ มา เดี๋ยวเราลองสู้ให้ดูนะครับ เริ่มจากเจ้าคาซันดา Mark ทู ตัวนี้ก่อนอ๋อ เริ่มมานี่คือ step หนึ่งจะเป็นเลเวลสิบก่อนนะ โอ้ย อันนี้ง่ายเลย ส่งลงไปตีก็ชนะแล้ว พวกบอสเนี่ยส่วนมากมันจะไม่มีเรื่องธาตุนะครับ โอ้ฉากสู้นี่อย่างเท่
ちょっ痛みますね。
แต่ตัวนี้น่าจะตายง่ายเพราะว่าเลเวลมันแค่สิบเองนะ น่าจะต้องลุยไปจนถึงเกือบ รอบที่หกนะครับ มันถึงจะ เลเวลหกสิบนะ มันจะเพิ่มรอบขึ้นใช่ไหม
この勝利こそ我がお悩み相談部が成長しているという証よ。
รอบแรกนี่ได้เพชรมาห้าสิบนะครับ โอ้โห รอบสองตัวแรกนึกว่าจะยี่สิบกลายเป็นเลเวลยี่สิบห้านะครับ ทีมผมตอนนี้ใช้ตัวโล่หนึ่งตัวนะครับ ตัวดาบสองตัวฮิวหนึ่งแล้วก็ตัว ธนูหนึ่งตัวนะครับ ตัวธนูจะเป็นแพทริเซียนะ
修練の成果よ。
อ้าวลืมเปิด skill ulti
永遠にダイナミックカーボ
ไม่เห็น cutscene เลย ร่วงไปแล้ว คาซาน่า Mark ทู
この勝利こそ我がお悩み相談部が成長しているという証よ。
โอ้ ด่านสามนี่เลเวลขึ้นมาสี่สิบแล้ว พลังจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เกมนี้ส่วนใหญ่นะครับ จะอิงที่พลังค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเกิดบอสพลังเยอะกว่าเราเนี่ยโอกาสผ่านหรือว่าชนะเนี่ย
では行ってみよう。
ค่อนข้างยากนะถ้าเราไม่มีตัวแสงมืดนะครับ
雪の花の塵に消えて。永遠にダイナミックカーボ私のサポートも必要でしょ。そこでは行ってみよう。そこそこ私がサポートいたします。
ฮิวก่อน
私の分までにばい決着の時間よ。覚悟はできてる？この剣をダイナミックカーボに
ปักเสา
てみるがいい。
秘められた無限の可能性をお見せします。調整
โอ้โห ulti combo กันหลายตัวเลย <laughs> บอสนี่แบบลองลองจาก
無限の
มานี่ร่วงไปซะ เรียบร้อยรู้สึกแพทริเซียจะ
この程度の戦いでは
damage ดีสุดนะเพราะว่าเรา
私の心を満たすには不十分ですね。
up level มาเยอะสุดนะ มารอบนี้เริ่มจะสูสีแล้ว ด่านนี้ยังน่าจะผ่านได้อยู่นะครับ เลเวลห้าสิบห้า แต่ถ้ามากกว่านี้เนี่ย เราต้องไปขยับเลเวลของทีมขึ้นก่อนนะ
もう少し強く。雪の花の塵に消えて。
เออ ulti จริงๆเรากดดูรอบเดียวก็ได้นะ จะปิดไปก็ได้นะครับ
氷、この一撃で、そして砕けなさい。
เพราะบางทีดูซ้ำๆมันก็จะยิ่งนานเนอะ
では、では行ってみよう。
本気で戦うとしましょう。
調整
ฟาดกันไป
そこ
โอ้ ตัวนี้มันตีแบบกระจายทุกตัวเลยนี่นะ
この剣を受けてみるがいい。
จริงๆอย่างนี้ไม่ต้องเอาตัวโล่ลงก็ได้
防御には自信があるんだ。調整警戒完了。では行ってみよう。もう少し強く、この一撃で。
เรียบร้อย
縮小パーティーですか？すみませんが。
โอ้รอบนี้เลเวลเจ็ดสิบนะครับพลังมากกว่าเราแล้วนะ สี่หมื่นหกพัน นะครับ ก็ถ้าตามปกติมันจะผ่านยากมากนะหรืออาจจะไม่ผ่านเลยนะถ้าบอสพลังมากกว่าเรานะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน
では行ってみよう。
คือบอสมันจะตีแรงแบบนรกอะนั่นไง
ダイナミックカード。
เห็นไหมแถวหลังตายอย่างรวดเร็วอะ
私のサポートも必要でしょ。そこでは、ではで戦うとしましょう。
แต่ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ อาจจะอาจจะ
この剣を受けてみるがいい。
โอ้แต่มันเหลือสามหลอดเลยนะ สามหลอดแต่ว่าตัว damage หลักเราตายไปแล้วอะ
私の力で一緒に攻撃しましょう。もう少し強く。修練の成果よ。ちょっと行きます。
โอ้โหไม่สะเทือนนะครับ
ほら、
ก็น่าจะตามคาดนะ
この剣を
คือพอบอสพลังมากกว่าเราไปนิดเดียวนะครับ
受けてみるがいい。
เราจะมีโอกาสแพ้ค่อนข้างเยอะเลยนะ เออเว้นแต่ว่าเรามีแบบ
修練の成果よ。
ตัวที่อัปเกรดหรือว่าตัวแสงมืดอะไรพวกนี้เข้ามาปนในทีมนะครับ
この剣を受けてみるがいい。修練の成果よ。早く。
โอ้ตีมันไม่เข้าเลยอ่ะ
では行ってみよう。
อันนี้เวลาน่าจะหมดป่ะ
この剣を
ถ้าไม่หมดเราก็ตายอยู่ดีอ่ะ
受けてみるがいい。
โอ้โดนอติหมู่ไปแล้ว โอ้มันโหดจริงโอ้มันยิงมาอีกแล้ว โอ้โหเรียบร้อยนะครับอ่ะก็ตามคาดเนอะ อันนี้เรายังไม่ผ่านนะครับ ไปลุยต่อนะครับ คราวนี้จะมาตัวนี้บ้าง เจ้าขวานนะครับ มันก็ไม่ได้ขึ้นบอกนะว่าบอสมีธาตุอะไรเอ้ยแต่ว่าตัวเนี้ยเริ่มมานี่เลเวลสามสิบเลยนะ อย่างเข้มเลย ไป เออผมลืมเอาตัวโล่ออกอีกแล้ว เดี๋ยวต้องดู step บอสมันด้วยอะว่ามันตี ตัวตัวตรงไหนก่อนนะ คือถ้ามันตีแถวหลังเอาธนูมาก็เหนื่อยเหมือนกัน
修練の成果よ。
โอเคมาตีที่ตัวโล่อ่ะงั้นเอาโล่ไว้ดีแล้ว
ほら、これをどうぞ。私は耐えてみせる。集中します。
โอเคเรียบร้อยนะครับ ถ้างั้นตัวนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเอา ตัวดาบออกตัวหนึ่งดีกว่า
縮小パーティーですか？
แล้วก็ใส่ตัวธนูมา
すみませんが。
มันจะได้บัฟของสีน้ำเงินด้วยนะครับ ก็เราจะเอาตัวนี้ออกละกันนะ ไอรีนนะ แล้วก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปแทนนะครับ ตัวเลนัส ตัวธนูน้ำเงินนะครับ
悪い奴らはどこですか？
มีตอนนี้ก็จะมีน้ำเงินสี่ สี่ตัวเนอะ มีเลนัส มีแพทริเซียนะครับ มีน้องโล่นี่ชื่ออะไรนะ สโนพริว แล้วก็ตัวฮีลน้ำเงินอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นี่แบบตัวฮีลแบกทีมเลย เอลีน่านะ แล้วก็ใส่ตัวดาบไปแค่ตัวเดียวนะครับ นั่นก็คือตัวสีแดงที่เราสุ่มมาเมื่อวันก่อนนะ ยูน่านะครับ โอเค มาจริงๆอยากจะมีตัวท่านมืดสักตัวเลยเนี่ย
修練の成果よ。
โอ้รอบนี้ตีอย่างแรง
撃ち落とす。私のサポートが必要でしょ。
โอ้แทงแย่แล้ว สโนพิว
私は耐えてみせる。えい、
อ่าได้ฮิวแล้ว
おや、とどめを刺してやる。逃げられません。
สับรัวๆ
こうして。
เฮ้ยบอสมันอติ โอ้โห โชคดีที่มันตายก่อน
この程度の戦いでは
เหมือน damage น้ำเงินน่าจะดีขึ้นมา
私に心を溶かすには不十分です。
เพราะว่าเอาเลนัสลงมาเติมนะครับ damage ก็ยังไปลงอยู่ที่ ยูนะกับ แพทริเซียอยู่ดีแหละ รอบนี้เลเวลหกสิบนะ อันนี้ก็น่าจะชนะได้อยู่นะ แต่ถ้าพลังมากกว่าเราเนี่ย ยากแล้ว โอ้โหสโนพิวโดนไป
修練の成果よ。
สองพันกว่า ดอกหนึ่ง โอ้โห สองพันหก จะตายแล้วครับ กลางโล่หน่อย
私のサポートが必要でしょ。防御には
ดีมาก แช่มัน แช่มัน โอ้ แช่ไม่ติดด้วย
おや、修練。この剣を受けてみるがいい。
สับเลยอยู่นะ ฮิวด้วย
完成。
สับรัวๆอันติวงอีกแล้ว
氷。では、そしてでは、本終了としましょう。計算完了。
ปักเสาฮิว โหโดน โดนกันไปนี่เกือบแย่ แต่ยังชนะได้อยู่นะ
できればそのままずっと凍りついたままでいたいです。
อันนี้น่าจะผ่านแค่ด่านนี้นะ ดูแล้ว เจ็ดสิบห้า นี่ พลังเพิ่มเป็น ห้าหมื่น นะครับ อันนี้เราสู้ไม่ไหวอยู่แล้ว ขนาด สี่หมื่นหกพัน เรายังกระอักเลย มาเป็นบอส chapter สามบ้างนะครับ เจ้าไดโอเมก้า ลองเอาเซตนี้ลงไปก่อน ไม่เอาไอรีนลง
修練成果よ。
อ่ะ ตัวนี้ก็ยังตีแถวหน้านะ
では行ってみよう。
เพราะฉะนั้นก็น่าจะโอเคอันนี้
これをどうぞ。とどめを刺してやる。修練成果よ。切る。
โอ้ยูนะ ยูนะเป็นคนจัดการไดโอเมก้านะ
ずっと体を動かしたからなのか暑いな。先生、な。
รอบนี้พลัง ห้าสิบห้า นะ step สอง วันนี้น่าจะไปได้ถึงแค่ step สองหรือเปล่า
では行ってみよう。
ตอนแรกนึกว่ามันจะพลังแบบเริ่มต้นที่สิบเท่ากัน มันไม่เท่ากันเนี่ย
これをどうぞ。
โอ้ยโอ้ยยูนะจะตาย
とどめを刺してやる。
แย่แล้วฮิวยังไม่ขึ้นด้วยดิ
修練成果よ。計算完了。
ครึ่งหลอดแล้ว
私はでは行って。
อ่า ได้ฮิวแล้ว
一緒に。永遠にこうして。
ตามด้วย
突風よ。
ธนูแล้วก็ฮิว
あ、では本気で戦うとしましょう。とどめを刺してやる。
ยูนะสับมันซะ
獲物よ。
เรียบร้อยเจ้าไดโอเมก้า
縮小パーティーですか？すみませんが。
ต่อไปพลังเจ็ดเลเวลเจ็ดสิบนะครับ พลังมากกว่าเราไปนิดนึงนะ ผมต้องไปอัพเลเวลมามากกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะ หรือไม่ก็บวกของถึงจะมาผ่านพวกนี้ได้นะครับ ไม่เป็นไร ข้ามไปบอส chapter สี่เลยละกัน เจ้าตัวขวานนูนเอ็กนะครับ อ๋อ เราต้องผ่าน step ห้าให้ได้ เราถึงจะได้ไอ้นี่ ตั๋วของตัวละครนะครับ โอเค เริ่มมานี่เจอเลเวลห้าสิบเลย อันนี้น่าจะเล่นได้แค่ส่ง step เพราะว่าบอส chapter ห้าเริ่มมา step แรก มันก็หกสิบถ้าอันนี้บอส chapter สี่มันก็น่าจะประมาณเลเวลนี้แหละ ห้าสิบนะครับ นุนเอ็ก
では行ってみよう。
เอ้ยโอ้โห ตัวนี้ทำไมมันวิ่งตัดเข้ามาแถวหลัง
修練成果よ。
เดี๋ยว
私のサポートも必要でしょ。
แถวหลังจุกแล้ว
凍りなさい、凍りなさい。計算。とどめを刺してやる。
โอ้มันเข้ามาสับแถวหลังเลยอ่ะ อ่าเรียบร้อย
この程度の戦いでは私の心を溶かすには不十。
อีกรอบหนึ่งอันนี้ลุ้นนะเนี่ย เอาตัวนี้ออกดีกว่า แล้วก็ส่งไอรีนมา
見事な配置です。
กันไว้หน่อยหนึ่ง รู้สึกว่าเมื่อกี้มันเข้าแถวหลังเร็วมากเลยอะ โอ้มันมันตัดเข้ามาตัวฮิวเลยแหละ
試練の成果よ。
โอ้โหตัวฮิวตายด้วย
試練の成果よ。
แย่แล้วมันกระแทกแถวหลังเรากระจาย แต่น่าจะชนะได้อยู่นะ
とどめを刺してやる。氷。
เรียบร้อย
そして砕けなさい。
ยังอุตส่าห์มาสับแพทริเซียเราอีก
試練の成果よ。
ผ่านชิวเฉียด
この程度の戦いでは
แต่น่าจะมาได้แค่ step นี้นะ
私の心を溶かすに。
ต้องไป up level up พลังมาต่อนะครับ โหแปดสิบ แปดสิบนี่เกินแล้ว ยังสู้ไม่ไหว มาเจอควีนบ้าง ควีนนี่เปิดมาเลเวลหกสิบเลยนะ เอาทีมนี้แหละ เอ้ยลืมไปมัน summon ลูกน้องนี่หว่า
では行ってみよう。これならどうでしょうか。
แย่แล้วไอรีนหนักเลย ตายไปแล้ว
とどめを刺してやる。では行ってみよう。
โอเค ลูกน้องมันตายแล้ว โอ้เรียกมาใหม่
この剣を永遠に受けてみるがいい。
จะผ่านไหมเนี่ย
防御には自信があるんだ。
อ่ะได้อยู่
では本気で戦うとしましょう。氷。
อันติไปเรื่อยๆ
そして砕けなさい。ほら、
เอาล่วงไปอีกหนึ่งยูนะ
これをどう。完えい。
แย่แล้ว แต่บอสก็ใกล้ไปแล้วนะ
一緒に攻撃しましょう。えい。
เลือดประมาณแสนกว่านะตัวนี้
私は耐えてみせる。永遠に凍って。
อ่าเรียบร้อยนะครับ
この程度の戦いでは
อ่ะก็
私の心を溶かすには。
ตรงบอสนี้น่าจะเท่าที่เท่าที่ไหวนี่มีแค่นี้แหละ นะ ที่เหลือนี่น่าจะ ยากแหละ แล้วก็ chapter ต่อไปต้องจบด่านหกขีดสี่สิบก่อนนะครับ ถึงจะมาได้ โอเค เดี๋ยวมาสุ่มกาชาต่ออีกนิดนึงนะครับ ได้ตั๋วมาเพิ่มอีกนิดนึง อ่ะ สุ่มตู้เฟรนก่อน หนึ่งร้อยห้าสิบ เผื่อได้อะไรบ้าง อ่ะ ตรงนี้เนี่ยเราจะหาเหรียญได้จากการ ส่งเหรียญให้เพื่อนนะครับ แลกกันไปแลกกันมาเนอะ ทำไม่ออกเลย เกลือ ไปตั๋วธรรมดาบ้างนะครับ ได้ตั๋วธรรมดามาอีก หกสิบห้า ใบนะครับ ตัวที่เราอยากได้ตอนนี้ อ่าใช่ตัวฮิล ฮิลแล้วก็โล่นะครับ จริงๆ วิดลิสยูนะมาอีกสักตัวก็โอเคนะ ยูนะตัว ตัว damage หลักเราเลยตอนนี้ เวลาเล่นพวก arena หรือตีบอสนะครับ โอเค กดต่อ ไม่มา <laughs> ขาวโจ๊ะ skip เรียบร้อย เกลือโลด กดต่อไป มาติดที่สอง โอ้โห ยังขาวอยู่ สามนี่ต้องมาแล้วเปล่า ฮึบ โอ้โห เงียบ เงียบสงัด สี่ เปรี้ย เอ้ย มาแล้ว โห ต้องกดไปถึงสี่มัติเลยนะ ถึงจะออก
あら。
จะได้กี่ตัว สองไหม
次のターゲット。
หรือหนึ่ง โอ้แววแบบนี้
ご命令。
แววหนึ่งมาแต่ไกลแล้ว
ご命。
หนึ่งลุง
おげ。お。
มาแล้ว สีน้ำเงิน เป็นสติงอะ สติงมันก็เป็นตัวตีดีวะแบบนี้
一緒なら怖くないでしょ。
นั่นไง นั่นไงเอาไอ้ตัวการ์ดมาเป็น
キングスレイディアルシールドいちさんはち小隊の隊長ダリア少尉です。
พื้นหลัง <laughs> เหมือนเรียกเลยตัวโล่นะ
国防。
ตัวโล่สีน้ำเงินนะครับ
次の。
อีกตัวหนึ่ง เอ้ย แต่โล่น้ำเงินเล่นสองตัวก็ได้นะ พูดถึง พอได้อยู่ อ่ะ อีกตัว อีกรอบหนึ่ง มาติดที่ห้า ทอง โห เงียบ สกิปไปโลด มันตีที่หกนะครับ ฮึบ โอ้โห ไม่มาอีกแล้ว โอ้ วันนี้หกมันตีได้ตัวเดียวอะ เป็นเพราะอัปเดตหรือเปล่า <laughs> ทำไมแลดูเกลือ อ่ะ มีตั๋วทองอีกสิบใบ สิบห้าใบ กดไป แพตติเซีย ทองมา โอ้โห เงียบสงัดฮะ โอ้ยาวเลยวันนี้ เจ็ดมันติไม่มีโชคเลยนะครับ แหม น่าเสียดาย นี่ไงไปเอา คัสไอตัวปลั๊กอินน้องมาเป็นคัสไอเป็นพื้นหลังอะเรียบร้อยเลย <laughs> เหมือนเรียก เหมือนเรียกตัวนี้ขึ้นมา โอเค เดี๋ยวมาอัพก่อน มีอะไรอัพได้อีกบ้าง เอส เอส อาร์ ดันขึ้นเป็น เอส อาร์ เอ้ย เอส อาร์ หนึ่ง ดันขึ้นเป็น เอส เอส อาร์ สีแดงเริ่มเยอะแล้วนะเนี่ย อ่า ดันขึ้นเป็น S เอส เอส อาร์ หนึ่ง นะครับ พวกตัวระดับ เอส อาร์ เนี่ย เราดันขึ้นเป็น เอส เอส อาร์ หนึ่ง เพื่อจะให้ตัว เอส เอส อาร์ หนึ่ง ของแท้เนี่ย ดันขึ้นเป็น ยู อาร์ ได้นะครับ นี่ไง อ่า เราก็ให้กินตัวระดับ เอส อาร์ ที่มันดันขึ้นมาเป็น เอส เอส อาร์ หนึ่ง ตอนนี้ นี่ ยูนะ ผมขึ้นเป็น ยู อาร์ ได้แล้ว ปริเงี้ย
え？
ปลดล็อกพลัง ขั้นสูง โอเค แล้วก็ตอนนี้มีตัวไหนที่ซ้ำสามบ้าง ลักษณะการอัพตรงนี้มันจะเป็นเหมือน Idle เนอะดูแล้วของเราน่าจะหมดหรือเปล่า ที่เหลือนี่จริงมันก็พอกินกันได้นะ แต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนละกัน โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ เราขอจบไปเท่านี้ละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ